วันนี้เราจะพาไปหา ผู้หญิงที่สวยมาก สวยปะล่ำปะเหลือ สวยไม่แบ่งใครนะคะ ดูทางไปก็รู้ค่ะ ช้างเผือกย่อมอยู่ในป่าหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะคะ พี่น้องเบิ่งเด้อ ทางมาหาช้างเผือก ดูนะคะ บรรยากาศคุ้นไหมคะ บรรยากาศคุ้นบ่พี่น้อง คุ้นไหมคะ คุ้นหรือเปล่าคะ คุ้นๆบ่พี่น้อง คุ้นๆไปบ่นี่444เลขสีเฮี้ยงกันใส่ราย เข้ามาแล้วค่ะ อาณาจักรของเขาล่ะ จอดใจเนาะ โอเค จอดนี้ก็แล้วกัน อะไรไหม พอดีสนห่ม โอเค ยังไม่เห็นนางเลยนะคะ ไม่ว่านางอยู่ไหน เอา โห ไม้เยอะแยะเลย เสียงอีหยังเนาะ เสียงอีหยังวะ
เขาร้องเพลงกุ๊กกุ๊ก
โอ้ยบ่ได้แท้ร้องเพลง อันหนูโทรมาคือบ่รับสายใส่บังหัน
เอากูไปหุงข้าวให้เด็กน้อยอยู่
เอาคือจังได๋จังใส่เสียแบบนี้
เป็นคนเห็นเสียเอาแม่เลยมาใส่
เสียยายมา
ฮะ
เสียยายมาบ่
เออ
<laughs> เขาเอิ้นว่าหยังวะมันเหมือนภาพเก่าเลยเนาะพี่เนาะ
อืม
<laughs> มาส่องชีวิตดารากันค่ะเมื่
เอา ใส่ให้กูแม่
อนี้ดารา
โอ้
ดาราเลี้ยงอเมซอน
เสียบเจ้าของเจ้าของแหม่ หูว่ากูยากบ่
ยากหยังเดี๋ยวนี้คือนั่งซื่อๆ
ยากหลานเนี่ย
โอ้ยเนาะ มาส่องชีวิตดารานี่แหละนี่แหละดาราท่านหนึ่งที่สวยที่สุดสวย สวยปะล่ำปะเลีย
เออจะมาสวยค่ะ สวยแต่มันบ่ายสองสิไป
นั่น
อ๋อ
เอาขอเลี้ยงเจ้าเด้อนี่เด้อ
อืม อย่ามาเลี้ยงค่ะ เลี้ยงเลี้ยง
เมื่อนี้เลี้ยงอเมซอนค่ะ
แม่นี่ดอกมันเป็นผู้สั่งข่อยเป็นผู้จ่ายเงิน
เอาเด้อผู้ใดสิเลี้ยงอเมซอนมานี่โอ้
มึงเป็นสั่นละดากมึงก็ได้
มันตั้งบ่อยู่มาเยี่ยมันห่วยทวนโลดแมว
เอาแก้วไม้ที่ละหนูนั่นแก้วไหม
อีหนูสวัสดีล่ะ
แก้วอันนี้ก็มีแต่มุ้งอยู่หัน
กินน้ำ บ่ทานยัง บ่ต้องบังคับนั่น
หัน คือแก้วยังสั่น
นั่นนั่นได้แล้วได้แล้วแย่ได้แล้ว
มันตกน้องก็สิดากบุ้ม เขาปิดแหวนบ่เฮีย
แซวหลายหลายเขาก็เลยอาย
มันกันค่าหมวกกันนอกมันค่าทั้งปิดปากบ่เห็นหู
อิ่มได้ลูก
สีแดง โอเคจ้ะ โอเค
แม่เขาพัดมันมีหนาเขาทำอ่ะ
เออแม่ป้อนมันอยู่นี่
ได้แล้วปลาดุก
อิหยัง
ได้ปลาดุก
ปลาดุกใส่
ได้สามตัว
คิดอันเอาในกระซังบอก
ก็บอกแกจังว่าแล้วจังไม่เอาได้เราสร้างมา3-4
ฮะ
ตัวแล้วก็ได้กิน
คือเอาได้
จักแล้วมันได้เนาะ
คิดเอาสิ
บ่
เอาแล้วไปตัก
พากันเฮ็ดจังไดเอา
ก็งัดตักแล้ว
เอา มันสิบ่เหี่ยออกเบิดติ
บ่เฮีย บ่วิวดึงดังไว้วิว แม่คือบ่ไปเบิ่งมันลงหัน
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยเจ้า
ไปหากิน
เฒ่ามากกะซอยกันเลี้ยงหลานบ่เนี่ย ไปหลานข่อยบ่ เอาเลยคนหลานไส้ข่อยขนาด
โอ้ยยังหมุนรอบตัวมันก็หมุนรอบตัวอีหลีเนาะโอ้ เขาบอกหมุนรอบตัว น่ะ เอาหมุนของเขา
กระโดดกระโดดคือบ่บอกว่าให้เว้าสั่น คุณต้องพูดคุณต้องพูดว่าจ้ะ
บ่เว้า ย่านดอกพิกุลโลน
เว้าให้ยายได้ดอกพิกุลทองแน่นะเด้อ
จะปะปะปะ เอาลูกเอา ขึ้นไป ช็อกโกแลต
เอ้ยช่อง YouTube ใหญ่ลงจากคลิปละ
ต้องหลายคลิปอยู่ คนติดตาม
ขอคือ อะไร
หมื่นกว่า
จักเดือน
ลงตั้งแต่บุญเฮ็ดตั้งแต่ โดนแล้ว แล้วก็ได้เงินแล้วพอ
ไปจักบาทมากูนะ
เดือนละ 3,000 2,000 กว่า 3,000 บัดนี้เย่มาลง มาพักเย่ป่วยเย่ไปลงคลิปเลย
จบไปใส่
โอ้ยหาเอาคลิป
โอ้เร็วๆที่ถ่ายยูทูบไหม
เอาเร็วๆก็หาเอาละว่ะถ่าย YouTube ท่านนี่ก็ถ่าย YouTube คือกันเนี่ย เอ๊มาแล้ว
นั่นน่ะอยู่ห่มนั่นแหม่มองสูลงไปเอาป่าน่ะก็บักโจกตัวอยู่
มาแล้วค่ะตอนนี้กำลังจะกินส้มตำกันนะคะ พี่น้อง ที่กินตำบักหุ่ง ว่าหันไปหาแล้วดอกเราบ่สวยค่อยสวยผู้เดียว
มือกูผู้หายมันก็มาถ่ายเนาะ
<laughs> เอาก็ยังว่าส่องชีวิตดารา
อัน
เอาบอได้ใหญ่อันอีน้องปิ่มมันว่า มาเร็วมาเร็ว
ร้านนั้นไม่ได้ร้านนั้นปิด
บ่
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะผู้ส่งกับเขาค่ะ ว่าได้เป็นโควิดได้จ้ะแต่ว่าเพิ่นมาส่งกับเขา นั่งกินเล่นบ่เล่นบ่สวยซ้ำ น้องปิ่มมันว่า คนอายุซ้ำกันรุ่นแบบรุ่นเฮาสินะ มีหมู่แม่บ่ได้หนาพังคือผู้เล่นว่านะถ้าถ่ายหนาสดว่าจังซี่ บ่แม่นน้องบ่น้อ
มึงก็เลยมั่นใจ
เขาก็เลยมั่นอกมั่นใจ
ลูกว่าน่ะ ก็เลยมั่นใจว่าเถอะ
เอา ลูกว่าก็เลยมั่นใจพี่น้องเบิ่งโดดหน้าพุ่นน่ะบ่
ได้สดแต่ละมื้อ30 กีบนั่นนะ
เอาอันนั้นมันก็ตามไว้มีเอี่ยความหมายว่าผิวหน้าเรายังดีอยู่ สินะ
โอ๊ยดากแห้งดีกว่านี่
ฮะ
ดากดีกว่าหนา
มาเด้อบัดนี้พี่น้องกินตำบักหุ่งนำกัน อันนี้เลี้ยงอีกแล้วค่ะเลี้ยงแล้วอีกแล้ว
เลี้ยงอยู่ค่ะแต่ว่าผู้จ่ายเงินเป็นฉันค่ะ
น้องที่ดีอีดี
เออ
ตั้งอกตั้งใจตั้งใจอีดีเด้พี่น้องเบิ่งหลานซ้ายข่อยตั้งอกตั้งใจเบิ่งท่านางรถ
ค่ะ
นี่ น่ะ
ค่ะนางแย่คำมาก
คุยคุยคุยแม่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่บ้านแล้วคะ เลี้ยงหลานค่ะ
ยำยำ จอน้อยจังเลย เดี๋ยวมันอยากเฮ็ดจอใหญ่
ต้องเป็นร้านข่อยไปซื้อมื้อนั้นแน่ๆเลยหม้องแถวๆสี่แยกร้านเป็ดก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
อืม
หรือว่าร้านเก่าบ่เปิดมันว่าจั่งซี้
ร้านบ่เปิดนั่นคือหม้องตำปูปูนาสุก
อ๋อ
หม้องทางโค้งแหม
โค้งใดโค้งบ้านหนองไส
โค้งพุ่นไปทางไปนะหน้าหวายดอนปู
อ๋อ หม้องแถวสะพานพู้นบ่
เออ ร้านนี้แถวนั้น
อืม
เยกินร้านนั้น
กินกาแฟนี่ข้อยอิ่มตัวนี้ มั่นใจบ่ก็ว่าเจ้าของสวยออก YouTube ได้มื้อนี้
เบิ่งแหน่เสียก็เสียเฒ่า ก็สร้างเถอะ
ใส่ขึ้นก็สวยคือเก่าหั่นล่ะ
มันจั่งใดก็ธรรมชาติธรรมชาติลงโทษอยู่แล้ว
บ่ให้ข้อยว่าติถึงเจ้าย้านข้อยว่า
โอ้ยมันก็ไปกูอายุเท่าใดมึงว่า
บ่รู้แล้ว
52แล้ว
อืมนี่พี่น้องฟังเอาเด้อ 52
มันก็สมควรเฒ่า
ซื้อเลขเด้อเนาะซื้อเลขแม่น แย่52หนูก็42แหมแย่เกิดก่อนหนู10ปี
ยังมีสองน้ำกูอยู่
เลข2มันเป็นเลขที่เมื่อยอีหลีเด้เอื้อยเอา
ไงตัว
เมื่อย เอาข้อยเกิดวันที่2แม่นบ่เจ้าเกิด
มึงยังเมียเท่ากูกูสองสองเที่ย
เจ้าสอง <laughs> ก็สร้างเลยเจ้าอาณาจักรไงเนาะข้อยบ่สร้างเลยอาณาจักร ซ้ำนี่แหละ ไปเอาถ้วยจานมากินตำบักหุ่ง โอ้ยหอมหอม ถ่ายแล้วสมมุติว่าถ่ายจั่งซี้อ้ายเลาตัดต่ออยู่แม่นบ่
แล้วตัดต่อ
อืม ไปตัดเอง
แล้วก็ แล้วตัด ส่วนมากเย่สิบ่ตัดต่อเขาคนบ่มัก
คือเราถ่ายเราถ่ายยาวเลยจั่งซี้แม่นบ่เอื้อยส่วนมาก
ถ่ายยาวเลย
เออ
เอา แต่ว่าเขาว่าอย่าเอาหลาย
ก็ประมาณ10นาที เออ
เราก็ตัดต่อแบบมันธรรมชาติดี
ก็นี่ไงเราธรรมชาติไงดู
คนบ่มัก ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์กับธรรมศาสตร์โพดพี่น้อง
เอาถ้วยก่อน มึงมาเห็ดกับใหญ่
หน้าคอยกันแหล่ๆคิ้วก็บ่มี นุ่งเสียมากะแรง
เจ้าหาว่าพื้นข่อยเด้อขันข่อยไป เอาของกัน
มันมาลงโทษกูคักๆตอน หน้ากะแล เสียกะเสียมากะแรงพี่น้องเอ้ยเสียยาค่ะมึงหุ่นยา หลานก็บ่นอนเว้น จักปานใดสินอน มื้อเฮาเขียนคิ้วทาปากมันก็บ่มาเด้ มื้อเฮาอั่นบ่แต่งโต มื้อนี้ว่าสิบ่รับแขก แขกหลายหลายพี่น้องแต่ละมื้ออย่าแฮ่งย้านเป็นโควิดอยู่ มันมานี่จักสิปลอดภัยบ่บุ
กล้องเขาประมาณ10กล้องนี่แหละใหญ่
แต่ว่าบ่มีข้าว <laughs> อันมื้อกูนึ่งข้าวมันก็บ่มีผู้กิน
มันก็บอกมา
เออเขากินเบิด มื้อนึ่งข้าวนี่พี่น้องบ่มีผู้กิน แต่ว่ามื้อบ่นึ่งข้าวมื้อนี้บ่มาข้าว ว่าสิปิดบ้านสิปิดป้ายว่าไม่รับแขก ก็เลยบ่นึ่งข้าว
ข่อยว่าอันนี้ละก็ต้องมีว่าซั่นว่าเพราะว่า
บัดนี้แขกมาบัดนี้จักลูกเต้ามาแต่ไสโอ้ยมา
อันว่างอยู่หม่องว่านอันไล่มดนะคิดว่าอันนี้ต้องมีซั่น
ข้าวเจ้าเย่หุงข้าว ข้าวเจ้ากินข้าวเจ้ามันยังบ่อ้วน เบาหวานมึงหลาย
โอ้มีละเพราะว่า
สิติดป้ายไว้หน้าตองซีอยู่ไม่รับแขกย้านโควิด ไปละจักมาแต่ไสแต่ละมื้อ
เขาก็สิไปเขียนป้ายติดคือกัน อานามาทีรับหน่อยเถิดขอยก็สิว่า ใครมาบ่อยไม่ต้องรับ เนี่ยยันบ่อิ่มเอามาหมดหมอเลยพี่น้อง เอามาหมดหมอค่ะ
ยกมาเบิ่งออกน้องออกเนาะสายก็ยังเอามายังบ่ถอดอยู่โอ๊ย
เอา
เงือดหลาย
แพงหลายเอาไว้
มาเสียบใจ
มาเด้อบัดนี้มากินข้าวนำกันพี่น้อง มาเบิ่งอาหารมัน <laughs> ว่าซั่นอ๋อ เข้าใจแล้วทำไมเขาถึงให้ทำแบบนี้ด้วย มันมีกล้องแบบว่าให้เราทำกับข้าวเทกับข้าวใส่ ข้าวกับบ่สลัดนี่เนาะ
การตลาดมันก็ได้เป็น
นายก <laughs> เอาบ่
สลาดสลาดเนาะ สลาดแห้ง
เฮ้ยสลัด
เออ
สลัดได้พี่น้องสลัดนี่มาเด้อนี่ทอดไก่จ้า
สลาดร้านก็ไปซื้อเรือดำน้ำให้กูแน่
เออห่วย แม่นบ่ล่ะ
เอาน้ำท่วมหน้ากูนี่มึงเห็นบ่
บ่ แค่นี้ก็เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สิกินข้าวแล้วนี่ล่ะซองชีวิตดารา สาวเจนซีอมยิ้มหรือว่าจักรจันทร์ดาวไพ่ค่ะ
อืม
กินข้าวก่อนบัดนี้
ค่ะ
มุนแล้ว